สิบสองนาฬิกาสองนาที
ผมพรรษาหน่อยครับ แต่ว่าที่ไปนครเอ่อ พนมครับผม บ้านอยู่บ้านสมานสามัคคีครับ สิไปหาเอา
บ้านสมานสามัคคี
สิไปหาลูกหลานอยู่นครพนมครับผม
นะครับพระเจ้าท่านมา จอด จอดท่านพระคุณเจ้าท่านมา ต้อนรับหลวงตานะครับท่านผ่านมาไปหา พี่น้องนะครับ
ตามสู้สู้ ตามสู้สู้
ครับขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา สิบแปดนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง
จะกลับแล้วค่ะ รอส่งหลวงตา
หนูจะส่งหลวงตาที่โน่นใช่ไหม ไปส่งหลวงตาที่โน่นก่อน ใช่
สาธุสาธุ สาธุสาธุ ครับนี่ก็พี่น้องญาติธรรม ที่รอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ สาธุสาธุครับ
วางจ้าวางท่านวาง แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ ท่านวางท่านวางแบ่งเป็นสิริมงคลได้เลยจ้าเหลือก็เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาเก็บข้างหลังนะจ้า
ยกไปรอเลยนะครับผม ยกไปรอหลวงตาก่อนนะครับ สาธุสาธุ
เอาวางลงเลยจ้ะท่านรับให้แล้ว
อ่ะ
โอ้ยลืมคุณยายเหรอคะหลวงตาคะจะหลวงตากันยัง
อ่า ท่านจำหลวงตาได้ครับคุณยาย อ่าคุณยายท่านจำ คุณยายท่านจำหลวงตาได้นะครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้หลวงตาท่านเคยจาริกธุดงค์หลายรอบแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ โอ้คุณแม่จำผมได้อีกด้วยครับ อ่า สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม นี่ ผมอยู่ข้างหลังท่านก็ยังได้ยินเสียงผมอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอฟ เอฟ ซี ตามดำซิ่งเนี่ยเนี่ย ขอบคุณครับคุณแม่ อ่า
ฟังตลอดเมื่อเช้าเดี๋ยวโทรหาเจนี่เอาคือบ่เห็นไลฟ์สด
เออขอบคุณหลายๆนะคุณแม่เด้อไป ไปสวดมนต์นะคุณแม่เด้อครับผม ครับ ครับผมหมอศรีลงท่านไปน้ำ
เบิ่งคู่มือคู่มือ
ขอบคุณ ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
เมื่อใดบ่ได้เบิ่งบ่คัก
<laughs> ขอบคุณครับผม อ่า คุณแม่บอกว่าดูผมทุกวันนะครับวันไหนไม่ได้ดู อ่าไม่คัก เอ่อไม่คักก็คือ เอ่อยังไงล่ะอธิบายไม่ถูกเนาะเออ มันไม่ ถึงใจนะครับเนาะต้องได้ดูตั้มดั้มซิ่งนะครับท่านบอก ผมอยู่ข้างหลังนะครับท่านก็เห็นนะครับ คุณยายถามหลวงตาถามว่าคุณยายสบายดีไหม สาธุครับผม ซึ่ง หลวงตาท่านก็จำได้นะครับ คุณตาคุณยาย ท่านก็จำหลวงตาได้นะครับเพราะว่าเส้นที่ท่านธุดงค์ผ่านบ่อยนะครับเส้นนี้ ก็มี เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่ง หลายท่านก็จำผมได้นะครับหลายท่านท่านก็ดู แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็ทักทายผมได้นะครับ
วางได้เลยครับรับแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ
เหลือก็วางไว้เดี๋ยว
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ
แบ่งไปเลยจ้าเหลือก็วางไว้
สาธุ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 แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ
สาธุ อ่ะโอ้ หลวงตาเมตตาครับ
เข้าร้ายเราเอาสั่นเพิ่นว่า ยังอยู่คนออกมาบ่ผู้ค่ำน่ะ ซึกแล้ว ป่วยบ่สบาย
สาธุครับผม
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลย
คุณยายคุณยายอายุจะปีแล้วคุณแม่เนี่ย ครับ
เก้าสิบ
หลวงตารับแล้ววางได้เลยครับ
โอ้เก้าสิบแล้ว
บางลูกมันบางลูกมันหนัก
เก้าสิบปีแล้วนะครับ
มงคลได้เลยครับแบ่งเป็นน้ำ
ท่านมานั่งรอ
จับน้ำ
รับพรหลวงตา
จับน้ำยกขึ้นครับ
สาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
ครับ
แล้ววางเลย สาธุ
ครับหลวงตา
ยายทวดยายจันยายจัน
อ๋อ เอาขนมให้คุณยายมาหันน้ำ เอาเอาเอาขนมให้คุณยายเมื่อกี้ด้วยเด้อ เนี่ยคุณยายเมื่อกี้นี่ครับ บอกกันหลังด้วยนะครับ
ให้คุณยายคนนู้นหน่อยนู่นน่ะ
คนที่หลวงตาท่านพูดด้วยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวให้ข้างหลังคุณแม่เอาให้ได้คุณแม่เด้อ อายุเก้าสิบปี นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบสี่บ่เก้าสิบสี่ปีครับพี่ท่านบอกว่าคุณยายอายุเก้าสิบสี่ปี หลวงตาท่านได้พูดคุยด้วย
เคยอยู่ด้วยกัน
อ๋อครับ
ท่านเคยรู้จักกัน
ครับผมนะครับ
แบ่งไปเลยจ้ะเป็นสิริมงคล
นะครับก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องไอ้ทำเนาะอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญร่วมกัน ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มจินี นะครับได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม
พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยครับ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับพวงมาลัย